อัญมณีไทย อัญมณีกับสถาบันพระมหากษัตริย์ คัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาเป็นต้นว่าคัมภีร์โลกสันฐานกล่าวว่า เมื่อต้นภัทรกัปสมเด็จพระสันเพชรพุทธองค์ได้บังเกิดในมนุษยโลก มหาชนทั้งหลายพร้อมกันถวายพระนามว่า พระมหาสมมติราช เป็นปฐมแห่งกษัตริย์ทั้งปวง และพระมหากษัตริย์ซึ่งมีพระพุทธดำรัสยกย่ององค์หนึ่ง คือพระเจ้าจักรพรรดิทรงสงเคราะห์บุคคลทั้งหลายโดยถ้วนหน้า เรียกว่าจักรวรรดิวัตร12 ประการ ยังผลให้บังเกิดรัตนะทั้ง7มาสู่พระบารมีโดยลำดับได้แก่ จักกะรัตนะ คือจักแก้ว พระจักรพรรดิเสด็จพระราชดำเนินไปทางใด จักแก้วจะนำเสด็จตามพระทัยปรารถนา หัตถีรัตนะ คือพญาช้างแก้ว คู่บุญบารมี ในฉัตรทันตะตระกูล และอุโบสถตระกูล อัศรัตนะ คือพญาม้าแก้ว ชื่อพลาหก เป็นพระราชพาหนะ มีมหิทธิฤทธิ์กำลังมาก มณีรัตนะ คือแก้วมณีโชติ เป็นแก้วไพฑูรย์ ประดับดอกบัว ผูกห้อยด้วยแก้วมุกดา มาแต่เขาวิบุลบรรพต อิทธิรัตนะ คือนางแก้ว ตั้งไว้เป็นอัครมเหสีสมเด็จพระบรมจักรพรรดิ ทรงพระรูปโฉมและกอบด้วยคุณ6ประการ คหปติรัตนะ คือคหบดี หรือขุนคลังแก้ว เป็นผู้มีโภคทรัพย์ และทำพระราชทรัพย์ให้เจริญแก่พระบรมจักรพรรดิ และลำดับสุดท้าย คือ ปรินายกรัตนะ คือขุนพลแก้ว เป็นผู้มีปัญญาเฉลียวฉลาด หลักว่องไว สนองพระราชกิจมิให้ต้องขัดเคืองพระราชหฤทัย คติความเชื่อเกี่ยวกับพระเจ้าจักรพรรดิของไทย อาจศึกษาเทียบเคียงได้กับพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพระมหากษัตริยาธิราชเจ้า นับตั้งแต่โบราณมา คือการทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายเครื่องราชกกุธภัณฑ์ และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายเครื่องราชูปโภคที่นับเนื่องในรัตนะทั้งเจ็ด เช่น ช้างต้น ม้าต้น 12 ท้องพระคลัง 12 พระกำนัล เป็นต้น และเมื่อทรงรับการน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายสิ่งของทั้งปวง เพื่อที่จะได้ทรงทนุบำรุงพระพุทธศาสนาและประชาราษฎร์สืบไป ได้ทรงเครื่องบรมราชภูสิตาภรณ์ พร้อมด้วยเครื่องประกอบพระบรมขัตติยราชอิสริยยศ งามประดุจพระจักรพรรดิราชซึ่งได้พรรณนาไว้